แจกสูตรตู้ จิ๋วแต่แจ๋วเล็กดังแรง ราคาประหยัดแต่เสียงดีเสียงดัง จากคลิปก่อนครับที่ผมทำตู้ให้ท่านหนึ่ง แล้วผมทดลอง ทดลองเป่าฝุ่นดูฟุ้งกระจายมีหลายคนนะครับ ทั้งหลายๆแพลตฟอร์มนะครับ ก็คอมเมนต์กันนะครับ ขอตู้ขอสูตรตู้ว่างั้น ก็เลยคลิปนี้ตามสัญญามีโอกาสนะครับ มาทำให้ดูนี่ครับ ตู้ก็ประมาณนี้ ส่วนนะครับดอก ดอกที่ผมใช้เป็นรุ่นนี้ ที่ผมทำเป็นตู้ของข้าราชการครูเกษียณอายุท่านหนึ่งท่านทำไว้ฟังในรถนะครับ ท่านถอดตัวสิบนิ้วคู่หนึ่งในรถออก ให้ผมถอดออกแล้วทำตัวนี้แทน ปรากฏว่าดังพอๆกัน เจ้าของรถพอใจมากครับ นี่ใช้ดอกรุ่นนี้ครับ นี่เลยครับ แล้วก็ใช้แอมจิ๋วขับ ประมาณนี้ครับ ก็ท่านพอใจมาก น้ำเสียงที่ได้โอเคมากๆเลย แล้วก็ ส่วนตัวสิบนิ้ว ตู้สิบนิ้วนะครับ ดอกสิบนิ้ว แกก็ให้ผมตีตู้แล้วเอาไปฟังที่บ้าน ตัวนี้ก็ฟังในรถ หกจุดห้า นิ้ว เหลือๆเลย ก็ไม่ใช่เฉพาะว่าจะฟังในรถ เอาไปฟังที่บ้านนะครับ ฟังในรถ หรืองานสังสรรค์เล็กๆน้อยๆ งาน งานเป๊กงานนั่นแหละครับ กินดื่มก็เอาไปเปิดพอได้กล่อมอารมณ์ได้อยู่ดีเหมือนกันนะครับ ขนาดเห็นว่าแค่นี้แค่ หกจุดห้า นิ้วนี่ก็ไม่ไม่ธรรมดาน้ำเสียงก็แจกสูตรวันนี้ครับ ลองไปทำดูกัน ดอกก็อย่างที่ว่าเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไปนะครับ ทั้งดอกทั้ง เอ็มจิ๋วนะครับ คราวนี้ก่อนอื่นเราไปดูที่มาที่ไปกันก่อนครับ ก็โดยมากผมได้ดอกมาผมก็ทำการวัด วัดดอกวัดค่าพารามิเตอร์นะครับ จากนั้นนำค่าพารามิเตอร์ก็คือไม่ใช่มั่วนะครับ มีที่มาที่ไปมีหลักการ เมื่อวัดค่าพารามิเตอร์ได้แล้วผมก็ทำการมากรอกค่าต่างๆนะครับ นี่ เอฟ เอส สี่สิบหก คิว เอ็ม เอส วี เอ เอส ซี เอ็ม เอส ค่าต่างๆครบนะครับ แล้วนำค่าพารามิเตอร์นี้มา Simulate ออกแบบตู้ ออกแบบตู้ลำโพง ฉะนั้นก็คือ มีที่มาที่ไปไม่ได้คิดเองเออเองนะครับ หลังจากออกแบบแล้วนะครับ แล้วก็ไปทำตู้ในกรณีที่ผมออกแบบเองทำเองผมจะไม่ได้เขียน ผมจะไม่ได้เขียนแบบนี้ ก็คือผมรู้ขนาดมันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็ A เห็นไหมครับ A สามสิบ ก็คือความสูง A สามสิบ B สามสิบเก้า ก็คือความลึก สามสิบเก้า เซนติเมตร C หน้ากว้างนะครับ ยี่สิบ เซนติเมตร เห็นไหมครับ ก็แค่นี้รู้แล้ว ยี่สิบ สามสิบ สามสิบเก้า คราวนี้ประมาณนี้ผมก็พอรู้ ก็ตู้จูนสร้างไว้ประมาณนี้ครับ จะมีพวก damping ไม่ได้ใส่ port ลม port เสียงผมใช้แบบเหลี่ยมนะครับ พอใช้ไม้ที่มีอยู่จูนไว้ที่ เจ็ดสิบสี่ เฮิรตซ์ ใช้แบบเหลี่ยม ก็ขนาด ห้าคูณแปด เซนติเมตรนะครับ ห้าคูณแปด เซนลึก สิบสี่ แต่ผมทำจริงอยู่ที่ สิบสามจุดห้า ให้ความถี่มันสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งประมาณ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เฮิรตซ์นะครับ จูนไว้ที่ประมาณนี้ครับ หรือท่านใดจะเอา สิบสี่ สิบสี่ เซนติเมตรก็ได้ความลึกจะได้ เจ็ดสิบสี่ เฮิรตซ์ การขันดอกก็ขันมาจากด้านหลังตู้เป็นลมหลังดอกนะครับ เพื่อให้ระบายแม่เหล็กระบาย voice coil จะได้ดอกทนทนทานทานหน่อย ดอกทนทานไม่ร้อนไม่ไวเนี่ยปริมาตรประมาณนี้ครับ damping ไม่มีนะครับ port ลม <coughs> ขนาดนี้ ห้าคูณแปด ลึก สิบสี่ จูน เจ็ดสิบสี่ เฮิรตซ์ การขันลมหลังดอกขันมาจากหลังตู้ แล้วก็พวกแบบตัดไม้ดูยากนะครับ เพราะฉะนั้นดูที่ตัวนี้ชัวร์กว่า นี่ครับ ก็ตัวนี้พลอตเสียงออกมาครับ เนี่ยครับ ดังอยู่ย่าน เจ็ดสิบ กว่าเฮิรตซ์ตามที่จูน port ไว้เลยเป๊ะนะครับ ความดังก็ดูอื่นๆ พวกกรวยกระดาษก็ไม่เกินเท่าไหร่ครับ ยังพอรับได้ port ลมอยากสูงนิดหนึ่งนะครับ ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ อยากสูง แต่คงไม่มีใครไปเปิด หนึ่งร้อย วัตต์ตลอดเวลา ถ้าใหญ่กว่านี้มันก็กินพื้นที่ของปริมาตรนะครับ ก็เลยเอาประมาณนี้นะครับ คราวนี้เมื่อเราได้แล้วนะครับ นี่มาดูที่ตู้ ก็ท่านสามารถแคปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ความสูงนี่ครับ สามสิบ เซนติเมตร หน้ากว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร ความลึก สามสิบเก้า เซนติเมตร นะครับ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบเก้า ประมาณนี้ นี่ครับ ให้ดูรอบด้าน เดี๋ยวจะอธิบายเรื่อง port แล้วก็ห้องปิด ก็ปริมาตรโดยรวมนี้คือปริมาตรด้านนอกนะครับ รวมความหนาของไม้เรียบร้อยเนี่ยครับ เห็นไหมความหนาของไม้ เรียบร้อยแล้ว สามสิบ เพราะฉะนั้นด้านในเราก็ต้องไปลบ ไม้ออกอย่างตัวนี้ถ้าจะตัดตัวนี้ความสูง สามสิบ เซนถ้าจะตัดแผ่นนี้นะครับ ก็ลบออกอีก สาม เซน หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ก็ประมาณเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรประมาณนี้นะครับ เนี่ยต้องไปคิดเองตัวนี้ ประมาณนี้ครับ port ลม หรือ port เสียง ก็ มีขนาด ที่ทำไว้คือห้าคูณแปดเซนติเมตร นี่ครับ ห้าคูณแปดเซนซึ่งห้าเซนตัวนี้ไม่ใช่วัดด้านนอกนะครับก็คือวัดในช่องลมยังไม่รวมความหนาของไม้ซึ่งต่างจากตู้นะครับ พอดีออกแบบยัง ใช้โปรแกรมลำบากหน่อย หมายถึง ห้าเซน ก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าไม้มันก็จะหนาขึ้นมาอีกมีช่องหนาขึ้นมาอีก ตัวนี้คือช่องลมเลยนะครับวัดช่องลมได้ห้าเซน ด้านนี้ได้แปดเซนห้าเซนประมาณนี้ นี่คือ พอร์ตลม แล้วก็ความลึก <coughs> รวมไม้ด้านหน้านะด้วยนะครับได้ สิบสี่เซนติเมตรหรือ สิบสามจุดห้า เซนติเมตร <coughs> ประมาณนี้ครับสำหรับ port ลม port ลมสามารถที่จะขยับได้นะครับ ถ้าอย่างตู้ที่ผมทำ port ลมผมไว้ด้านล่างเพราะผมจะลองเป่าฝุ่นดูนะเพราะ เป่าเศษดินดูนะครับที่ทำเป็นคลิปท่านใดยังไม่ชมก็ลองย้อนกลับไปชมดูได้ ผมไว้ตรงนี้ซึ่งย้ายได้นะครับ port ลมไว้ล่างไว้บนจะจะหมุนแบบตั้งก็ได้ตัวนี้ห้าเซนคูณแปดก็เอายาวแปดตอนนี้ห้าก็ได้ให้เป็นแนวตั้งหรือเนี่ย port แนวนอนแบบนี้ได้หมด ขยับขึ้นขยับลงได้นะครับไม่ผิด ก็ชอบแบบไหนสามารถวางได้ขอแค่ความกว้างห้าคูณแปดเซนแล้วก็ลึก สิบสามจุดห้า หรือลึก สิบสี่ เซนแค่นี้ได้หมดนะครับทำได้เหมือนตู้ต้นแบบที่ผมทำก็ มันอยู่ประมาณนี้ครับประหยัดไม้ด้วยเพราะแผ่นล่างก็คือเป็น ถือเป็นตัว port ไปด้วย ประมาณนี้ครับ ส่วน ตัวขันดอกลำโพง ผมไม่ใช่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับพอดีลำโพงมันไปแล้วพอดีผม ในโปรแกรมมันไม่ได้บันทึกไว้ ก็เวลาสั่งดอกมาก็ให้วัดเองนะครับ ว่า เจาะเท่าไหร่ที่จะขันดอก การขันดอกก็คือ เปิดฝาทำฝาเปิดด้านหลังแล้วก็เอาดอกเข้าแม่เหล็กจะอยู่ในห้องเปิด อย่างว่านะครับเพื่อระบายความร้อนแม่เหล็กระบายความร้อนไว้คอย ทำให้ไว้คอยเราทนทานไม่ร้อนมาก ถ้าหันในห้องปิดจะเก็บความร้อนนาน สะสมก็จะ ทำให้ ดอกเสียหายได้ ได้ไวได้ง่ายนะครับห้องปิดนะครับ ห้องปิดให้คิดจาก จุดนี้มาจุดนี้เมื่อได้ตีฝาข้างหลังเสร็จแล้ว แล้วก็วัดมา เจ็ดจุดหนึ่ง ศูนย์ เซนนะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง เซน หรือเจ็ดถ้วนหรือ เจ็ดจุดสองสาม ก็ได้จะได้ความถี่ลึกลงไปอีก วัดมาขนาดนี้แล้วก็ตีไม้กั้น ไม้กั้นไม้ตัวยึดดอก ประมาณนี้ห้องปิดนะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง เซน แล้วก็ทำฝาด้านหลังประมาณนี้ครับสรุปเบ็ดเสร็จ สูตรประมาณนี้ ก็ใช้โปรแกรม Bassbox Pro ออกแบบ ตัวนี้ดังนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะดีที่สุดดีกว่าใครเขานะครับแต่มันใช้ได้ ในคลิปก็มีนะครับลงไปแล้วท่านใดยังไม่ได้ชมก็ลองย้อนกลับไปชมดู กันได้ ก็ถือว่าเสียงดีความแรงใช้ได้ในระดับหนึ่งเลย ก็ลองทำดูนะครับเอามาฝาก <coughs> เอามาฝากกัน ก็ถือว่าเกินตัวมากๆดอกเดียวฟังในรถกระหึ่มขนาดนั่ง นั่งขับนะครับตำแหน่งคนนั่งขับรถ ตู้วางไว้ท้ายของรถสปอร์ตนะครับเป็น Sport Rider คล้ายๆ Fortuner เป็นรุ่นเก่านะครับน่าจะนึกภาพออก วางไว้ท้ายเบาะหลังสุดเบาะตัวหลังสุดเลยตัวเปิดฝาข้างหลังได้นะครับ ยังสะเทือนถึงเบาะคนนั่งขับได้เลยก็ถือว่า ประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งอยู่ในที่แคบนะครับเสียงดังโอเคมาก เจ้าของยังพอใจแกยังเปิดตึ้มที่แรกแกยังพูดออกมาเลยอุ้ยดัง ดังพอๆกับไอ้ตัวสิบนิ้วคู่เลยแกว่าไงเพราะว่าสูตรที่ตัวเก่าไม่ค่อยไม่ค่อยแมทเท่าไหร่ผมก็นำมาคำนวณก่อนที่จะทำใหม่นะครับ สิบนิ้วคู่ก็ทำใหม่ให้แกแกไปฟังที่บ้าน แล้วก็ลอง คำนวณตัวเก่าดูแล้วมัน หายไปเยอะเลยครับ เทียบกับตัวใหม่ ก็ถือว่าเป็นงานแก้นะครับที่แรกเริ่มจากการแก้ตู้สิบนิ้วของแกนะครับที่ไม่ดังแก้ให้ดังใหม่ ก็ขี้เกียจก็เลยตีตู้ขึ้นมาอีกใบหนึ่งสิบนิ้วคู่ สุดท้ายแกเอาไปฟังที่บ้าน ก็เลย ทำตัวนี้ให้แล้วก็เอาแอมจิ๋วมาขับเสียงข้างประตูก็ถือว่าโอเคมากๆระบบนะครับเสียงลั่นเลย ดัง ใช้ได้นะครับ ดังใช้ได้ผมเองยังคิดจะทำอีกนะครับไว้ฟังในห้อง หรือไม่ก็อาจจะทำเป็น สินค้าอนาคตไม่แน่นะครับ อาจจะทำบลูทูธ หกจุดห้า กับเขา หาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็อาจจะทำไม่แน่นะครับ นี่ลองเอาไปทำดูครับ ถือว่า โอเคเลยลองดูนะครับ น้ำเสียงก็ต้องฟังกันเอาชอบหรือไม่ชอบไม่ไม่รู้ไม่ ไม่แน่ใจ ส่วนท่านใดอยากให้ผมออกแบบสูตรไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาถ้ามีค่าพารามิเตอร์ยิ่งดีครับ ถ้าไม่มีก็ มันก็ออกแบบยากไม่แม่นยำ ต้องมีค่าค่าดอกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะให้ลิงก์ไปนะครับ ด้านล่างวิดีโอทั้งดอก หกจุดห้า นิ้วของ เอช เค ราคาไม่แพงร้อยกว่าบาท สองร้อย บางร้านนะครับ ขึ้นอยู่กับวัสดุอุปกรณ์ ผมจะให้ตัวที่ผมสั่งมาร้อยกว่าบาทและ ก็ แอมจิ๋วนะครับ ที่ผมใช้ก็โอเคอยู่นะครับ สั่งมาหลายตัวแล้ว เมื่อก่อนไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ทำทำติดติดตั้งตั้งให้ลูกค้าไปก็ ก็นี่ไปนะครับ ดอกตัวนี้ นะครับแอมจิ๋ว ซึ่งมันก็พอๆกันนะครับเนี่ยหนึ่งร้อยวัตต์ ห้าสิบคูณสองก็สอง channel ขับกลางแหลมสอง channel หนึ่งร้อยวัตต์ก็พอดีครับ ดอก เอช เค หกจุดห้า นิ้ว ซึ่งมัน สี่ โอห์ม หนึ่งร้อย วัตต์พอดี มันก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรตู้ ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ไม่มั่นใจหรือผมลืมอธิบายจุดไหนก็ ลอง คอมเมนต์สอบถามได้ตอบช้าบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะงาน งานเยอะไปหน่อยเขาเลยไม่ค่อยจะมีเวลาตอบเต็มที่แต่จะพยายามนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เสนอแนะสอบถามพูดคุยหรือไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถาม เสนอแนะสอบถามพูดทักทายนะครับ คอมเมนต์กันด้านล่างคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปนี้ฝากเล็กๆน้อยๆขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ